สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับช่วง Auto Time ทุกวันศุกร์นะครับตลาดรถยนต์ไทยเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับสิ้นสุดเดือนมิถุนายนไปเนี่ยก็ยอดขายก็ตกครับตกตามสภาพรับกันมาขายไป
ครับ
300,000 กว่าคัน
อือฮึ
นะครับตกเกือบ 40%
ครับผม
นะครับแต่ปีนี้ก็ยังล่ำๆว่าอาจจะได้เห็นยอดขายเกือบ 700,000 คันอยู่นะครับ
อือฮึ
หลังจากปีที่แล้วนี่เราขายไป1 ล้านคันครับ
ครับผมก็คือเขามองว่าณตอนนี้หลายๆอย่างมันดูดีขึ้น
ครับ
ทั้งเรื่องของสถานการณ์โควิดแล้วก็สถานการณ์การตลาดด้วยรวมถึงการมีรถใหม่ๆเข้าสู่ตลาดเยอะมากช่วงเวลานี้
เปิดตัวหลายรุ่นนะฮะ
ครับแต่ก็
คือมีจะอั้นไหมหมายถึงคนช่วงโควิดช่วง 2-3 เดือนนี้ไม่ได้ใช้เงินแล้วหลังจากนี้ครึ่งปีหลังไปเนี่ยรถใหม่เปิดตัวด้วยเนี่ยมันจะฟื้นตลาดกลับมาได้ไหมฮะ
ครับ ก็เป็นไปได้ฮะก่อนหน้านี้คนอาจจะอั้นอยู่แต่ว่าหลังจากนี้ไปก็กลัวว่าพวกไฟแนนซ์ก็จะอั้นเหมือนกัน <laughs> นั่นหมายความว่าคนอั้นช่วงนี้อยากซื้อรถแต่ว่าไฟแนนซ์ผมเข้าใจว่าน่าจะเข้มข้นมากขึ้นเพราะว่าก็มีข้อมูลมาเหมือนกันนะวันก่อนคุยกับผู้บริหารการตลาดบางคนเขาบอกว่าเดิมเนี่ยอัตรา reject หรือว่าการปฏิเสธสินเชื่อประมาณสัก 30% แต่ว่าล่าสุดเขาบอกมันขยับขึ้นไป
ครับ
50-60%
ก็จริงๆต้องดู
ครับ
segment ดูกลุ่มดูตลาดด้วยนะหรือความถนัดความเชี่ยวชาญของแต่ละ
ใช่
dealer
ถูกต้อง
การประสานงานกับไฟแนนซ์นะครับก็แล้วแต่ความถนัด
ครับ
ของใครของมันนะครับถ้ากลุ่มรถบ้านกลุ่มอีโคคาร์นี่น่าจะสาหัสหน่อย
ใช่ฮะ
นะครับเรื่องการอนุมัติสินเชื่อนะครับเพราะไฟแนนซ์ก็เจ็บมาเหมือนกัน
ครับผม ใช่ถูกต้องครับ
<laughs> พักหนี้ชำระหนี้ต่างๆนะฮะ
ถูกต้องครับประสบการณ์เขาเยอะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องระมัดระวังให้เจ็บตัวน้อยที่สุดครับ
ครับแต่เนี่ยครับพูดถึงรถยนต์รุ่นใหม่ที่เปิดตัวเมื่อวานนี้ครับสดๆร้อนๆเลยเปิดตัวในเมืองไทยเป็นครั้งแรกในโลกเป็นประเทศแรกในโลกนะครับสำหรับ Toyota Corolla Cross นะผลิตที่เกตเวย์ฉะเชิงเทรานี่เองนะครับ
ครับผม ก็ โรงงานนี้เป็นโรงงานที่โตโยต้าใช้ผลิตรถยนต์นั่ง
ครับ
นะครับแล้วก็การผลิตเนี่ยเขาจะเริ่มหมายถึงว่ารถจะออกจากโรงงานประมาณวันที่ 13 กรกฎาคมแต่ว่าช่วงนี้ใครอยากเห็นรถตัวจริงเนี่ยอย่าเพิ่งไปโชว์รูมนะ
อ๋อ ครับ
รถจะเข้าโชว์รูมวันที่ 24
ครับ
แต่ว่าถ้าใจร้อนทนไม่ไหวก็เดี๋ยวงานมอเตอร์โชว์เจอกันนะวันที่
อาทิตย์หน้า
15 เริ่มต้นสำหรับรอบประชาชนทั่วไปเนี่ยได้เห็นรถตัวจริง
แต่ลงโชว์รูมพร้อมส่งมอบนี่ก็อาจจะช่วงปลายเดือน
ครับ
นะครับสำหรับ Toyota Corolla Cross SUV สายพันธุ์ใหม่ครับคือพื้นฐานการพัฒนาเนี่ยเป็นแพลตฟอร์ม TNGAC เหมือนกับ Toyota Corolla Altis แล้วก็ตัว CHR
ครับ
ที่เป็น Subcompact SUV หรือว่า Crossover ขนาดเล็กนะครับหมายถึง CHR แต่ดูเส้นสายดูการออกแบบครับพี่อ้วนคุณผู้ชม
อือฮึ
ต่างจาก CHR โดยสิ้นเชิงเลยนะฮะ
ครับ
ดูใหญ่ๆ บึกบึน
ตันตัน
ตันๆแก่งๆเฉยๆนะฮะกระจังหน้านี่เขาบอกว่าแนวแบบคนปากบึ้งนะฮะ แบะปากปากบึ้ง
ดีไม่ทำไฟสูงหน่อยตามองบน
อันนั้นอาการหนักนะคือโตโยต้าเขาพยายามแยกชัดเจนเลยครับ
ครับ
คือราคาเนี่ยไม่หนีกับ CHR มากพัฒนาบนพื้นฐานเดียวกัน ขุมพลังเดียวกัน
อือฮึ
นะแพลตฟอร์มเดียวกันแต่ตัวถังเนี่ยยาวใหญ่สูงกว่า CHR ทุกมิติ
ครับ
นะครับมาปิดจุดบอดของ CHR ที่คนซื้อไปบางคนนะฮะอาจจะอยากได้รถอเนกประสงค์ของ Toyota ขนาดเท่านี้แต่พอไปดู CHR เนี่ยเฮ้ยมันนั่งหลังก็แคบ
อือฮึ
หลังคาก็เตี้ยเพราะ CHR นี่ เสา C นี่เขาโค้งลาดเป็นสไตล์คูเป้นะฮะ
อ่า ใช่ครับ
หลังก็แคบเก็บสัมภาระได้น้อย
ก็ อือฮึ
อเนกประสงค์น้อยไปหน่อยแต่ตัวนี้มาปิดจุดบอด CHR ครับอ่ะอยากได้ใหญ่ใช่ไหมอยากได้อเนกประสงค์ใช่ไหมเป็นทรงเหลี่ยมทรงกล่องหน่อยใช่ไหม
ครับ
จัดให้ได้ด้วยนะครับสำหรับ
อ่า
Toyota Corolla Cross แล้วนิดเดียวครับพูดถึง TNGA แล้วช่วงล่างด้านหลังของตัวนี้ครับจาก TNGA รุ่นอื่นๆเขาจะเป็นปีกนก2ชั้น
อือฮึ
แต่ตัว Toyota Corolla Cross เนี่ยใช้เป็นคาน torsion beam
ขันแข็ง
เพื่อลดพื้นที่นะปีกนกนี่มันกินพื้นที่เยอะฉะนั้นพอเขาเป็นคานแข็งเนี่ยเขาก็เล่นมีพื้นที่เหลือในการ
ครับ อือฮึ อ่า
วางพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเบาะนั่งด้านหลังได้
ครับ
นะครับไม่รวมแบตเตอรี่ไฮบริดของเขาอีกนะฮะถ้าเป็นรุ่นไฮบริด
อ่าฮะ ครับ อืม ก็คือแยกตลาดชัดเจนนะอย่างถ้าเป็นตัว
ใช่
CHR นี่ก็ประมาณว่าคนโสดหรือคนเพิ่งแต่งงาน
ครับ
นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นตัว Corolla Cross นี่ก็ครอบครัวเล็กๆอาจจะมีลูกแล้ว1คน2คนนะก็แยกตลาดชัดเจนออกไป
ภาพที่เห็นนี่คือเมื่อวานเขาเปิดตัวพี่อ้วน แล้วก็ให้สื่อมวลชนได้ทดลองขับเลยที่ ศูนย์ขับขี่ปลอดภัยของโตโยต้าเนี่ยครับข้างๆเซ็นทรัลบางนาเนี่ยทีเด็กผมก็ไปลองขับมา2รอบ นะฮะสนามแบบนี้ครับ ก็ไปนั่งด้านหลังด้วยนะฮะแล้วก็ไปลองขับด้วยการขับเนี่ยสมรรถนะอัตราเร่งอะไรก็ยังดี
ครับ
แต่ความปราดเปรียวความ dynamic นะฮะความสปอร์ตนี่ CHR กินขาด
อืม
นะฮะตัวนี้มาออกแนวสุขุมนุ่มลึกนะฮะ
คือแสดงว่าไม่ใช่เฉพาะรูปทรงละ
ใช่
พวก feeling ในการขับ handling อะไรพวกนี้ก็ต่างกันด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ ground clearance ของตัวนี้มันก็สูงกว่า CHR ไงตัวนี้มัน161มิลลิเมตรนะครับและระยะต่ำสุดจากพื้นเนี่ยตัวนี้มันมากกว่า
ครับ อือฮึ
CHR รู้สึก155ประมาณนี้นะฮะ
ครับ
ground clearance นะครับก็เพิ่มความอเนกประสงค์ไง
ครับ
นะฮะแล้วตัวรูปทรงเนี่ย CHR นี่สปอร์ตชัดเจน
ครับ
นะครับนี่ออกแนวเหลี่ยมๆกล่องๆนะฮะแต่รวมๆก็ขับโอเคขับโอเคนะครับใครเน้นเรื่องความอเนกประสงค์นั่งด้านหลังพื้นที่ด้านท้ายนี่ก็
อ่าฮะ
สบายๆ
ครับ
นะครับก็อย่างที่เรียนว่ามาปิดจุดบอดของ CHR นะครับสำหรับ
อืม
Toyota Corolla Cross
ก็ราคาก็ขยับนิดหนึ่งเหมือนกันหมายถึงว่ามีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะฮะอย่างเช่นถ้าเทียบกับตัว
ครับ
CHR เองเนี่ย Corolla Cross ถ้าตัวท็อปแล้วนะเราว่าตัวท็อปนี่ก็ Corolla Cross จะสูงกว่ากันประมาณสัก 40,000 บาท แต่ว่าถ้าเป็นตัวเริ่มต้นของ CHR อันนี้น่าจะต้องไปเทียบกับตัวกลางของ ของตัวโคโรล่าครอสนะฮะ
ครับ
ก็จะต่างกันประมาณสัก 20,000 บาทนะครับคือที่เราต้องบอกว่าเทียบกันตัวล่างตัวกลางเนี่ยเพราะว่าเขาดันใช้ชื่อไม่เหมือนกัน
ครับ <laughs>
คือหลังๆก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เมื่อก่อน E G
อ่า
J อะไรก็ว่าไปนะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็มาเป็น Mid เป็น Entry เป็น High พอมาตัวนี้เป็น Premium มาเป็น Smart แล้ว Premium Safety นะฮะเพราะนั้นมันก็จะเทียบกันยากที่หนึ่งเราก็ต้องดูว่ามันควรจะเทียบตัวไหนกับตัวไหน
อะไรของเขาก็ไม่รู้นะเปลี่ยนชื่อไปเปลี่ยนชื่อมาไอ้อย่างตัวท็อปที่ราคาแพงกว่ากัน
<laughs> ครับ ถูกต้อง
40,000 บาทเนี่ยออปชั่นเขาเพิ่มเข้ามาพวก
ครับ
moonroof sunroof
อืม
นะครับมีระบบ kick sensor ประตูบานท้ายเปิดอัตโนมัติด้วยไฟฟ้า
ครับ ไม่ต้องใช้มือครับ
นะครับแต่สิ่งที่หายไปก็พวกเบรกมือไฟฟ้านี่ก็หายไป
อืมครับผม
นะครับแล้วก็ได้ล้อขนาดใหญ่ด้วยเป็นขอบ 18 นิ้วอันนี้สเปคคร่าวๆนะครับวันนี้เวลาน้อยไปนิดหนึ่งนะครับไว้
ครับ
test drive ทดสอบกันมาแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีในวันหยุดนักขัตฤกษ์
ใช่ครับ
สำหรับ Toyota Corolla Cross นะครับวันนี้เราสองคนและทีมงานขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ